งานบอกว่าล็อกต้องมา
ไม่ถนัดเลย
บอกว่าติดแน่นๆหน่อย
คืออะไรมันไม่
อ่ะลงแล้ว
มันแน่นพี่แต่ว่ามันแบบมันยังไงไม่รู้
อะไรมันแน่น เห็นดึงเหรอ
บอกไม่ถูกมันบอกไม่ถูกใช่มันเหมือนเสื้อข้างนอกมันหลวมแล้วเราก็เลยกลัวว่ามันจะลงทั้งคู่ไง
มันรูดจะลงตลอดเหรอ
กลัวแบบงานจ้างเยอะเลยอะถ้าเข้า <laughs> พรึบเลยอะกลัวกลัวไม่มีเวลาให้คนอื่นเขาไง
อ๋อ
งานจ้างเยอะก็มา
กลัวงานจ้าง
ไม่เจอ
กลัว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 
ฝันดูชอบ
งานเข้าไม่ดีพี่
ฝันดูชอบใจ
เราต้องไม่
เดี๋ยว
อะไรพี่
พี่ขวัญนี่คิดไกลตลอดเลย เออ นั่นไงชอบคิดลงต่ำๆตลอดเลย
ทะลึ่งนะพี่ขวัญนะ เดี๋ยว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 เสียงสูงจ้ะ
ไม่มีเรื่องอย่างนี้ ทำไมชอบคิดลงต่ำเนาะ
เดี๋ยวนี้พี่ขวัญ up level แต่ก่อนไม่รู้เรื่องต้องอธิบาย
แต่ก่อนไม่รู้เลย ไม่อยู่อมยิ้มมันต้อง up level อยู่
แต่นี้ไม่ต้องอธิบาย
อ๋อ
ตลอดเวลา
เพราะผม
เพราะเดี๋ยวเขาคุยอะไรกันพี่เรื่องอะ
อยู่กับพี่ฮูกโดยเฉพาะ
เออพี่หงทะลึ่งงี้วะ
ไม่ได้พูดอะไรเลยวันเนี้ย
ต้องนั่งเบียด แหมคิดอะไรวะเนี่ย
แอนเอ้ย แอนมาน้ำเลยไม่มาแล้วเนี่ย
เออ
เออ
เออว่ะแอนกลับไปดิ
ปกติไม่มามันมา
แอน กลับไปเลย
แม่งอาเพศเลยมึงไปกลับบ้าน
อะไรนะพี่เห็นอะไร อยู่กับบ้านนอนไป ฉันว่าแกเบอร์ว่ะ แกแบบไม่ไหวแล้วอะ
วันนี้เรียกร้องเพลงกี่โมงนะเอ็มลืม
บ่ายสอง
ไปสองทุ่ม
โอ้แล้วจะไปไหนก่อนเนี่ย แย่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 
นอน
ไปช้อปปิ้ง
ก็ไปดูหนังอีกรอบ
ที่ไหนพี่
ตอนนี้ลงหนังเยอะแยะ
ที่ไหน
อิสพนา เป็นเก้า อย่าง ไม่ใช่คนทะลึ่ง
อยากดู Imitation Game อ่ะ ดูยังดูยัง
อยากดูเหมือนกันไง
เอ็มพวกประชาชนมาเปล่า
อะไรนะพี่
ประชาชนมาเปล่า
แน่นอน เอามาสิ
แอนทำไมมึงเป็นคนแบบนี้ อะไรยังไม่ได้คิดอะไรเลย
เออทำไมทะลึ่งอ่ะฮะ
เองรู้เองก็คิด
ไม่ได้คิด เอ็มไม่ทะลึ่ง
คิดดูหน้าเลยเสียง
โอ้โห
เอ็มดูหิวจริงจัง
หิวดิเมื่อคืนกลับบ้านก็ไม่ได้กินอะไร หิวข้ามคืนเลยแล้วเนี่ยเอ็มอ่ะ
หิวข้ามคืน
หิวข้ามคืน ไม่อิ่มข้ามคืน
เออเช้ามาพี่
เอาได้ใช่ไหม
เรากำลังคิดพาได้คิดเลยมาเหวี่ยง
แกเองไม่ใช่หรอ